นักเรียนครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะทำกันในเรื่องของการลบทศนิยมนะครับแบบฝึกหัด สี่จุดสอง ขอไข่ ซึ่ง อยู่ในหน้าที่ เจ็ด นะครับ เจ็ด กับ แปด แล้วก็ เก้า เนาะแต่นะครับในเรื่องของการลบนี้ครูจะแบ่งเป็น สอง part นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับเป็น part แรกเนาะ เป็น part แรกนะครับ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่ง นี้อันดับแรกเลยเนี่ย การลบใช่ไหมครับการลบเราเรียนมาแล้วเนาะการลบจะมีหลักการเดียวเลยคือตัวตั้งนะครับ ตัวตั้ง ลบตัวลบ จะมีค่าเท่ากับ ตัวตั้ง เปลี่ยนจากลบตรงกลางเป็นบวกครับบวกด้วยจำนวนตรงข้ามครับ จำนวนตรงข้าม ของตัวลบเพราะฉะนั้นอันนี้จำให้ดีนะครับจำให้ดี มีแค่หลักการเดียวเลยครับคือเปลี่ยนลบให้เป็นบวกครับเสร็จแล้วบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของมัน เพราะฉะนั้นมาดูในข้อแรกครับ ข้อแรกคือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า ลบ สิบจุด ห้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบกันอย่างเงี้ยถ้าปกติเราก็ลบได้เลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเอาเข้าสู่หลักการเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น ปัญหาในข้อต่อๆไปถ้าเราไม่รู้วิธีการลบนะครับ ตัวตั้งคือ ยี่สิบห้า จุดหนึ่งห้า นะครับตัวตั้งคือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า ลบตรงกลางเปลี่ยนลบเป็นบวก จำนวนตรงข้ามของ สิบจุดห้า ครับ สิบจุดห้า มันเป็นบวกอยู่ตรงข้ามมันก็เป็น ลบ สิบจุดห้า นี่ครับ เมื่อเปลี่ยนได้อย่างนี้แล้วสังเกตดูเครื่องหมายตรงกลางกลายเป็นบวกแล้วนะครับเมื่อกลายเป็นบวกครับมันก็จะเข้าสู่ เรื่องที่เราเรียนในครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของการบวกทศนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตดูเครื่องหมายต่างกันโอเคไหมครับเครื่องหมายต่างกันเอาตัวที่มีค่ามากตั้ง ไปลบด้วยตัวที่มีค่าน้อยนะครับ วางจุดให้ตรงกันสังเกตดูว่าห้าเนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับ สิบจุดห้า เราก็เพิ่มศูนย์เข้าไป แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ลบออกมาเลยครับ ห้าลบศูนย์ได้ห้า หนึ่งลบห้าได้หกดึงจุดลงมาให้ตรงกัน ห้าลบศูนย์ได้ห้าครับ หนึ่งโอ้โทษโทษโทษหนึ่งลบห้าได้หกที่ไหนล่ะ หนึ่งตัวนี้ลบห้าไม่ได้ยืมจากห้ามาเหลือสี่นะครับหนึ่งตัวนี้กลายเป็น สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดลบห้าได้หกนะครับแล้วเราค่อยดึงจุดลงมา สี่ลบศูนย์ได้สี่ สองลบหนึ่งได้หนึ่งฉะนั้นในข้อนี้ก็จะตอบ สิบสี่จุดหกห้า ไม่ติดลบนะครับเพราะตัวที่มีค่ามากคือยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้ามันเป็นบวกนะครับไม่ติดลบ โอเคไหม มาดูในข้อที่สองครับ ข้อที่สอง เปลี่ยนอันดับแรกเลยนะ ไม่ต้องดูเครื่องหมายเลย อันดับแรกในเรื่องของการลบคือเปลี่ยน ตัวตั้งเขียนไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนลบตรงกลางเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวหลัง ตัวหลังก็คือตัวที่อยู่หลังลบตรงกลางเนี่ยครับ ตัวที่อยู่หลังลบมันเป็นอะไรก็เอาตรงนั้นมา เป็นจำนวนตรงข้ามมัน ลบ สามจุดเก้า ตรงข้ามมันก็คือ สามจุดเก้าสอง เฉยๆครับ โอเคไหม อ่า ลบมันตรงข้ามมันก็เป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งบวกเลยครับ แปดจุดหนึ่ง บวกด้วย สามจุดเก้าสอง เติมศูนย์ให้ซะแบบนี้นะครับ เราก็บวกกันออกมาเลย ศูนย์บวกสองได้ สอง หนึ่งบวกเก้าเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ดึงจุดลงมาให้ตรงกัน แปดบวกหนึ่งบวกสาม แปดบวกหนึ่งเป็น เก้า เก้าบวกอีกสามเป็น สิบ สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น สิบสองจุดศูนย์สอง นะครับ สิบสองจุดศูนย์สอง อ่า เริ่มเก็ตหรือยังครับ อ่ะ อีกข้อหนึ่งที่มันคล้ายๆกันคือข้อที่สามครับ ตัวหน้าตัวตั้งคือลบ แปดจุดหนึ่ง อันดับแรกคือให้เราแปลงค่าก่อนเนาะ ลบ แปดจุดหนึ่ง เครื่องหมายลบตรงกลางเปลี่ยนเป็นบวก ตัวตั้งเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ตัวตั้งเหมือนเดิม เครื่องหมายลบตรงกลางเปลี่ยนเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวหลัง ตัวหลังคือลบ สามจุดศูนย์เก้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงข้ามมันก็คือ สามจุดศูนย์เก้า เฉยๆ แบบไม่ติดลบ อ่า เมื่อได้ดังนี้แล้วครับ เราถึงจะมาขั้นตอนที่สองถึงจะมาเปรียบเทียบว่าเครื่องหมายเหมือนหรือต่าง โอเคไหมครับ ซึ่งในข้อนี้เครื่องหมายมันต่างกัน พอเครื่องหมายต่างกันปุ๊บ เอาตัวที่มีค่ามากตั้ง ลบด้วยตัวที่มีค่าน้อยครับ คือ สามจุดศูนย์เก้า แบบนี้ครับ ตัวที่มากติดลบเนาะ เติมศูนย์ให้ซะหน่อย ก็ สิบลบเก้าเลยครับ ก็เหลือ หนึ่ง ใช่ไหม สิบลบเก้าเหลือ หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ ศูนย์ ดึงจุดลงมา แปดลบสามเหลือ ห้า ตัวที่มีค่ามากติดลบ คำตอบติดลบ แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง โอเคไหม ทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอื่นอีกเนาะ จะได้ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นจำหลักให้เลย คือตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวหน้าสุดเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากลบเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือตัวข้างหลังนะครับ มาดูในกรณีที่ตัวหน้าติดลบแบบนี้บ้างครับ ข้อที่สี่ครับ ตัวตั้งคือลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เครื่องหมายลบตรงกลางเปลี่ยนเป็นบวก ตัวข้างหลังก็คือ ศูนย์จุดสามเก้า ครับ ตรงข้ามกับ ศูนย์จุดสามเก้า ก็คือลบ ศูนย์จุดสามเก้า แบบนี้นะครับ เห็นไหม สังเกตดูมันจะกลายเป็นลบทั้งคู่ หมายความว่าตอนนี้เครื่องหมายมันเหมือนกันละ หนึ่งคือเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะมาดูว่า เอ๊ะ มันเหมือนหรือไม่เหมือน เนาะ อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับ ดูว่าเครื่องหมายมันเหมือนกันใช่ไหม ถ้าเหมือนกันก็เอาตัว ไหนขึ้นก่อนก็ได้เหมือนกันเอาไป บวกใช่ไหมครับนี่ เห็นไหม เอาไปบวกกันเลยครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกสามเป็นสี่ ใส่จุดเติมศูนย์ ทั้งสองตัวติดลบเพราะฉะนั้นคำตอบติดลบข้อที่สี่จึงตอบลบ ศูนย์จุด สี่ศูนย์หนึ่ง ครับ อ่าพอจะเก็ตขึ้นบ้างหรือยังครับ ต้องหมั่นฝึกฝนนะคณิตศาสตร์เห็นไหมครับว่าเรื่องการลบเนี่ยมันจะโยงไปหาเรื่องการบวกที่เราเรียนกันในคาบที่แล้วเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้การบวกเนี่ยการลบจะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนการบวกด้วยนะครับ โอเคในข้อที่เหลือให้ไปฝึกทำมานะครับครูจะเฉลยในคาบถัดไปเนาะ มาดูในข้อที่สองครับ จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้สังเกตดูว่ามันมีทั้งการบวกและการลบ เพราะฉะนั้นอันดับแรกถ้ามันมีสามตัวขึ้นไปทำตัวที่อยู่ ในวงเล็บก่อนครับเห็นไหมครับ ทำตัวที่อยู่ในวงเล็บพวกนี้ก่อน อ่า ทำพวกนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปจัดการกับตัวหลังฉะนั้นตัวแรกเรามาดูเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกใช่ไหมครับ ถ้าเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกขั้นตอนแรกก็คือคาบที่แล้วที่บอกไปคือดูว่าเครื่องหมายมันเหมือนหรือต่างกัน นะครับในข้อที่หนึ่งนี้มันต่างกันใช่ไหม ตัวหน้าเป็นบวกตัวหลังเออตัวหน้าเป็นลบตัวหลังเป็นบวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันอย่างเงี้ยให้เอาตัวที่มีค่ามากตั้งคือเลขแปด แปดตั้ง ไปลบด้วยตัวที่มีค่าน้อยคือ ห้าจุดสอง แบบนี้ครับ แปด ก็เติมจุดและเติมศูนย์ให้มันให้มันตรงกันอย่างนี้เนาะตรงหลักมันตรงกัน ศูนย์มันลบสองไม่ได้ก็ยืมแปดมาเหลือเจ็ดครับศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบสองก็เหลือแปดดึงจุดลงมาให้ตรงกันครับ เจ็ดลบสองเออเจ็ดลบห้าเหลือสองเพราะฉะนั้นในวงเล็บจะได้เป็น สองจุดแปด โอเคไหมครับตัวที่มีค่ามากคือเลขแปดเลขแปดเป็นบวกคำตอบก็เป็นบวกเนาะ มันก็จะได้โจทย์ใหม่ว่าลบเอ่อ สองจุดแปด ไปลบกับ สองจุดแปด ครับ อ่าตัวที่เหมือนกันหักออกด้วยตัวที่เหมือนกัน ถ้าเข้าตามหลักเลยนะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวตั้งอ่าตัวตั้งเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลาง แล้วไปบวกด้วย ตรงข้ามของตัวหลังครับ อ่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เครื่องหมายมันต่างกันใช่ไหมเอาตัวที่มีค่ามากตั้งไปลบด้วยตัวที่มีค่าน้อย อ่าซึ่งข้อแรกก็จะตอบศูนย์นะครับข้อแรกก็ตอบศูนย์เนาะ ไปดูในข้อที่สองครับ สังเกตดูว่าข้อที่สองเนี่ย วงเล็บหน้าเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม เราก็ทำเครื่องหมายตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกคือเราจะมาดูว่าเครื่องหมายมันเหมือนหรือต่างซึ่งตัวหน้าเป็นลบตัวหลังเป็นบวก เครื่องหมายต่างกันเอาตัวที่มีค่ามากตั้งเหมือนเดิมครับ ไปลบด้วยตัวที่มีค่าน้อยครับ นักเรียนก็ลบออกมาเลย เก้าลบหนึ่งเหลือแปดใช่ไหมสิบห้าลบสิบก็เหลือห้าดึงจุดลงมาให้ตรงกัน เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกจะได้ ห้าจุดแปด โอเคไหมครับ คำตอบเป็นบวกนะเพราะสิบห้าเป็นบวกนะครับ จะได้โจทย์ใหม่ละคือ ห้าจุดแปด ลบกับลบ สามจุดสอง ใครเห็นอย่างนี้เรามาลบกันเลยเนี่ย ผิดแน่นอนนะครับ ผิดแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อเครื่องหมายตรงกลางเป็นลบ ขั้นตอนที่เราต้องทำคือ เปลี่ยนลบให้เป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ สามจุดสอง อ่า ของลบ สามจุดสอง ตรงข้ามมันก็คือ สามจุดสอง เฉยๆ แบบนี้ครับ เห็นไหม ขอวงเล็บออกด้วย อ่ะ เห็นไหมครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ มันจะกลายเป็นว่า เอ้ย สองตัวเลขนี้กำลังบวกกันอยู่ นักเรียนก็มาบวกกันเลยครับ ห้าจุดแปด บวก สามจุดสอง แปด บวก สอง เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ดึงจุดลงมาให้ตรงกันครับ หนึ่ง บวก ห้า เป็น หก หก ไปบวกอีก สาม เป็น เก้า ข้อนี้ผลลัพธ์ตอบ เก้า หรือ เก้าจุดศูนย์ ครับ แบบนี้เนาะ โอเคไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตของการลบเลยคือเครื่องหมายครับ ว่าตัวเลขสองตัวเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่ ถ้ามันลบกันอยู่นะครับ ให้เข้าสู่การเปลี่ยนนะครับ สูตรของการลบคือการเปลี่ยนลบเป็นบวกนะครับ ถ้ามันบวกกันอยู่ก็ไปดูที่เครื่องหมายว่าเหมือนหรือต่างนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ข้อ ข้อสามเลยแล้วกันนะครับ วงเล็บคือ เก้าจุดศูนย์ห้า ลบกับ สามจุดเจ็ด เห็นไหมครับ เครื่องหมายตรงกลางเป็นการลบ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด เฉยๆ ตรงข้ามมันก็คือลบ สามจุดเจ็ด โอเคไหมครับ เมื่อเครื่องหมายตรงกลางเป็นการบวกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เปรียบเทียบเลยว่าเครื่องหมายเหมือนหรือต่าง ซึ่งในข้อนี้เป็นเครื่องหมายที่ต่างกัน เมื่อต่างกันเอาสองตัวไป เอาตัวที่มีค่ามากตั้งลบด้วยตัวที่มีค่าน้อยนะครับ ก็จะได้เป็น ห้าลบศูนย์ได้ ห้า ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ครับ ยืมจากเก้ามาเหลือแปด ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือ สาม ดึงจุดลงมาให้ตรงกัน แปดลบสามก็เหลือ ห้า เพราะฉะนั้นวงเล็บหน้าจะได้คำตอบคือ ห้าจุดสามห้า โอเคไหมครับ ห้าจุดสามห้า ไม่ติดลบนะ ไม่ติดลบ เสร็จแล้วก็จะได้โจทย์ใหม่ว่า ห้าจุดสามห้า เนี่ย เอาไปบวกกับ สิบสองจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ เอาไปบวกกับ สิบสองจุดหนึ่ง เราก็เอา ห้าจุดสามห้า ตั้งได้เลยครับ แล้วบวกด้วย สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ โอเคไหมครับ หรือใครจะเอา สิบสอง ขึ้นก่อนก็ได้นะ ได้หมดเลย เพราะการบวกมันสลับที่กันได้นะครับ ก็ ห้าบวกศูนย์ ได้ ห้า ครับ สามบวกหนึ่ง เป็น สี่ ดึงจุดลงมาให้ตรงกัน ห้าบวกสอง เป็น เจ็ด ดึง หนึ่ง ลงมา เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า โอเคไหมครับ ไปฝึกทำข้อที่เหลือมานะ เดี๋ยวไว้คาบหน้าครูจะมาเฉลยนะครับ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์บอกแล้วนะครับ ยิ่งฝึกฝนยิ่งเก่งนะครับ โอเค มาดูในข้อที่สาม เราจะทำกันอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าจงพิจารณาประโยค a ลบ b มีค่าเท่ากับ b ลบ a แล้วให้ตอบคำถามต่อไปนี้ จงหาทศนิยมที่มาแทน a กับ b เพื่อทำให้ประโยคข้างต้นเป็นจริง หมายความว่ายังไง หมายความว่า เราจะแทน a กับ b เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่สามารถ ตัวเลขต้องเป็นทศนิยมด้วยนะ ต้องเป็นทศนิยม ที่สามารถทำให้ a ลบ b มีค่าเท่ากับ b ลบ a ทันไหมครับ สมมุติครูไม่ได้เอาทศนิยมก่อน อ่ะครูไม่ได้เอาทศนิยมนะ สมมุติว่าครูเอาเลขหนึ่ง b เป็นสองอ่ะ a เป็นหนึ่ง b เป็นสองครับ เป็นอย่างนี้ปั๊บ หมายความว่าเราก็แทนค่าหนึ่งเข้าไปตรงนี้เลยนะครับหนึ่งลบสองมีค่าเท่ากับสองลบหนึ่งมันเท่ากันจริงไหมหนึ่งลบสองก็จะเหลือลบหนึ่งใช่ไหมครับสองลบหนึ่งก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่เท่ากันครับ แสดงว่าครูแทน a เป็นหนึ่ง b เป็นสองไม่ได้ละอ่าแล้วจะมีวิธีไหนล่ะ มีตัวเลขไหนล่ะ เพราะฉะนั้นครูจะสุ่มเลขตัวนี้ขึ้นมา เอาเป็นสามกับสามครับ อ่า ครูเอาตัวเลขที่เหมือนกันมาครับ เอาตัวเลขที่เหมือนกันมา แล้วมาดูว่า a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ b ลบ a ได้ไหมนะครับ ถ้า a เป็นสามไปลบกับ b ที่เป็นสามและ b ที่เป็นสามไปลบ a ที่เป็นสามครับสามลบสามได้ศูนย์ฝั่งขวาก็เป็นสามลบสามก็ได้ศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์จริงไหมครับ จริง เพราะฉะนั้นกรณีที่จะทำให้สองตัวนี้มันเท่ากันได้ a กับ b ต้องเป็นจำนวนที่เหมือนกัน โอเคไหมครับ เป็นจำนวนที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจงหาทศนิยมมาแทน a กับ b ก็ใส่ไปเลยครับ ตัวเลขมีเป็น ร้อยแปดพันเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูใส่เป็น สามจุดศูนย์หนึ่ง ลบกับ สามจุดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ เราก็บอกเลย a เท่ากับ สามจุดศูนย์หนึ่ง b เท่ากับ สามจุดศูนย์หนึ่ง อ่า นี่คือกรณีแรกนะครับ กรณีแรก ใครหาวิธีอื่นหรือตัวเลขอื่นได้ ก็เขียนตามนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้อง สามจุดศูนย์หนึ่ง เหมือนครูนะคะ ตัวเลขมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ฝึกนะ ฝึกแล้วก็จินตนาการตัวเลขมา โอเค ข้อที่สองครับ เขาบอกว่าจงหาตัวเลขอะไรก็ได้ที่แทน a กับ b แล้วทำให้ประโยคข้างต้นเป็นเท็จ เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวเลขอะไรก็ได้ที่ทำให้เป็นเท็จ หมายความว่าทำให้ a ลบ b มันไม่เท่ากับ b ลบ a ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้แง้มเฉลยไปแล้วเนาะ สุดท้ายเขาถามว่าการลบมีสมบัติการสลับที่หรือไม่นะครับ มีสมบัติการสลับที่หรือไม่ ถ้าสลับกันได้มันจะเท่ากันไม่ว่าจะสลับหน้าหลังไม่ว่าจะเป็นตัวเลขไหนก็ช่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้มีหรือไม่ไปตอบมานะ ไปตอบมา เช่นเดียวกันในข้อที่สี่ครับ a ลบ b แล้วถึงเอาไปลบ c กับ a ลบ b กับ a ลบด้วยวงเล็บ b ลบ c นะครับทำเหมือนข้อสามเลยคือให้หาตัวเลขมาแทนครับ หาตัวเลขมาแทนเพื่อทำให้ประโยคตรงนี้เป็นจริงเนาะ นักเรียนจะทำได้ไหมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ part แรกครูจะให้ทำถึงแค่ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้าจะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาซึ่งครูจะโยงไปในคาบหน้าก็คือ part ที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นไปฝึกเรื่องการลบเลขให้ได้ก่อนนะครับใน ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เนาะ แบบฝึกหัด สี่จุดสอง ขอไข่นะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ